สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Gold Focus ครับ วันนี้เป็นวันอังคารที่ สอง เมษายนแล้วนะครับ ตอนนี้ Gold Spot อยู่บริเวณ สองพันสองร้อยห้าสิบสาม เหรียญ ซึ่งโดยภาพรวมนะครับ ราคาทองคำเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ มีการปรับตัวขึ้นค่อนข้างมากหลังจากที่เบรกบริเวณตรง สองพัน เหรียญขึ้นมานะครับ แล้วก็ในช่วงของปลายตลาดในช่วงวันพฤหัสมีการเบรกทะลุขึ้นมาปิดบริเวณ สองพันสามสิบหก ครับ ก่อนที่เมื่อวานนี้เปิดตลาดมา สองพันสองร้อยสามสิบหก นะครับ ก่อนที่เมื่อวานนี้เปิดตลาดมาในช่วงเช้าเนี่ยราคาลงมา สามสิบหก แล้วก็ดีดกลับไปทำไฮบริเวณ หกสิบห้า นะฮะ ก่อนที่จะมีย่อลงมาหรือว่าไซด์เวย์ออกข้างลงมาครับ ซึ่ง sentiment โดยรวมครับเราจะเห็นว่าราคาทองคำเนี่ยมีแรงซื้ออย่างต่อเนื่องหลังจากที่เฟดเองนะครับเริ่มมีการส่งสัญญาณว่าอาจจะเริ่มมีการชะลอหรือว่าจะมีการลดดอกเบี้ยลงมานะฮะ ทีนี้โดยภาพรวมเมื่อวานนี้ครับนักลงทุนจะเริ่มเห็นดัชนีดาวโจนส์มีการชะลอตัวหรือปรับตัวลดลงขณะที่ Bitcoin นะฮะซึ่งเป็นดาวเด่นก่อนหน้านี้ที่ขึ้นมาบริเวณโซนใกล้ๆ เจ็ดหมื่นสองพัน ครับ เราจะเริ่มเห็นแรงเทขายทำกำไรลงมาแต่เมื่อวานนี้นะครับแล้วก็วันนี้ลงไปทำโลบริเวณ หกหมื่นหกพัน แล้วนะฮะ ค่าเงินดอลลาร์ index ครับยังเป็นตัวหนึ่งที่มีการทะยานขึ้นมาแต่ว่าเช้านี้นะฮะเราเริ่มเห็นพฤติกรรมหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ dollar index มีการปรับตัวขึ้นพร้อมกับทองคำนะฮะซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยเรามักเจอในช่วงวิกฤตแต่ว่าถ้าเกิดเราย้อนไปดูเมื่อคืนนี้นะครับตอนที่ทองลงเนี่ยดอลลาร์มีการปรับตัวขึ้นนะครับและเช้านี้ที่ทองขึ้นนะฮะดอลลาร์มีการขึ้นด้วยนะฮะเขาบอกว่าสองตัวเนี้ยโดยทั่วไปเนี่ยมักจะมีการวิ่งตามทางกันแป๊บๆนะฮะแล้วก็เดี๋ยวสักระยะหนึ่งจะเริ่มมีการแยกทางกันนะฮะซึ่งเราประเมินว่าดูเหมือนกับว่าเร็วนี้อาจจะเริ่มมีการแยกทางกันอย่างชัดเจนนะฮะต้องติดตามกันอีกทีนึงว่าตัวใดจะวกกลับมาก่อนนะฮะขณะที่ในส่วนของตัว bond yield หรืออัตราผลตอบแทนพันธบัตรอายุ สิบ ปีของสหรัฐนะครับหลังจากดัชนี พี เอ็ม ไอ เมื่อวานนี้ออกมามากกว่า ห้าสิบ เนี่ยทำให้เราเริ่มเห็นแรงเทขายพันธบัตรออกมาแล้วก็ส่งผลให้ bond yield นะครับมีการปรับตัวขึ้นนะฮะแล้วก็น้ำมันดิบนะฮะ <coughs> ในช่วง ในช่วงวันนี้นะครับยังคงปรับตัวขึ้นอยู่นะครับแล้วก็ต้องมาดูกันต่อว่า แปดสิบสี่ ทะลุไหมถ้าทะลุอาจจะขึ้นต่อแต่ถ้าเกิดยังไม่ทะลุอาจจะมีโอกาสในการชะลอตัวลงมาบ้างนะครับอันนี้ก็เป็น sentiment โดยรวมๆนะครับซึ่งในวันนี้นะครับจะมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญของสหรัฐก็คือ Job Opening เวลา สามทุ่มนะครับคาดการณ์ว่าอาจจะออกมาลดลงนะครับสัปดาห์นี้จะมีการประกาศตัวเลขจ้างงานในวันพุธแล้วก็วันศุกร์นะครับซึ่งเป็นไฮไลท์ซึ่งเดี๋ยวเราต้องติดตามกันดูเป็นระยะอีกทีหนึ่งนะฮะ ก่อนอื่นวิเคราะห์จะพาไปดูในส่วนของตัว Dollar Index กันก่อนครับซึ่งดูดูเหมือนช่วงนี้นะฮะเจ้าตัวนี้จะเป็นพระเอกนะฮะแล้วก็ดูเหมือนจะเป็นตัวที่จะ control ทิศทางราคาทองคำในช่วงนี้ด้วยนะฮะ อ๋อเรามาเช็ค Dollar Index ครับใน Time Frame Day เราเริ่มเห็น Dollar Index มีการวกกลับมาและเริ่มมีการดูเหมือนจะพยายาม break out บริเวณแนวต้านเดิมที่บริเวณ หนึ่งร้อยห้า นะครับซึ่งปัจจุบันนี้บ่ายนี้นะฮะตลาดยุโรปเริ่ม Pre-Open นะครับก็เริ่มมีการขึ้นมาชนบริเวณ หนึ่งร้อยห้า พอดีนะฮะ ด่านสำคัญตรงนี้ถ้าทะลุไปนะฮะจะมีแนวต้านที่เป็น โอ บี อยู่ด้านบนนะครับแล้วก็หัวสวิงนะฮะอยู่ข้างบนนะฮะบริเวณโซนหนึ่งร้อยหกนะฮะและบริเวณหนึ่งร้อยเจ็ดนะฮะซึ่งเป็นจุดสถานีแนวต้านสองจุดนะครับถ้าดอลลาร์ยังคงขึ้นอยู่เรื่อยๆนะฮะก็จะมีความเป็นไปได้ที่ Gold Spot Price อาจจะมีการชะลอนะฮะแต่ขณะเดียวกันถ้าดอลลาร์มีการแข็งค่าขณะนี้นะครับตัวที่ตรงข้ามกับดอลลาร์อย่างเช่นแค่เงินบาทเนี่ยอาจจะเริ่มมีการอ่อนค่าต่อนะครับแล้วก็อาจจะทำให้ทองแท่งราคาไม่ลงนะฮะราคาไม่ลงนะฮะ <coughs> ทีนี้มาดูในเชิงระยะสั้นครับเราจะเห็นว่าการทะยานขึ้นมาของตัว dollar index นะฮะ เขาค่อยๆไต่เส้นเทรนขึ้นมานะครับโดยมีการ correction เป็นช่วงๆนะฮะก็ก็คือมีการวิ่งขึ้นลงสลับกันแต่ว่าถ้าเกิดเราดูดีๆนะครับ <coughs> สวิงที่ส่งเบรกขึ้นมาเนี่ยจะเป็นสวิงที่ราคาลงไปย้ำฐานหรือว่าไปเติมน้ำมันมาเรียบร้อยนะฮะก่อนส่งราคาขึ้นมานะฮะภาพรวมๆเนี่ย dollar index จะมีแนวรับวันนี้นะครับอยู่บริเวณ หนึ่งร้อยสี่จุดหก นะฮะ เพราะว่าเป็นจุดที่ส่งเบรกขึ้นมาในช่วงของเมื่อวันก่อนนะฮะและแนวต้านตอนนี้นะครับเริ่มปรับมาอยู่ที่ระดับประมาณ หนึ่งร้อยห้าจุดหก นะครับและบริเวณ หนึ่งร้อยหก ถ้วนแล้วนะฮะก็จะอยู่บริเวณโซนด้านบนนะฮะต้องดูกันว่าวันนี้จะเบรกไหมนะฮะ ดอลลาร์ยืนหนึ่งร้อยห้าได้นะครับก็จะส่งอิทธิพลให้มีการปรับตัวขึ้นต่อได้โดยมีเป้าหมายบริเวณโซนหนึ่งร้อยหกนะฮะซึ่งจะเป็นจุด ที พี ของเขาถัดไปนะฮะก็ต้องมาดูว่าในช่วงบ่ายวันนี้หรือว่าเข้าลอนดอนแล้วเนี่ยแล้วก็ไปเข้าในส่วนของตัวตลาดโคเมกแล้วดอลลาร์วันนี้จะมีจังหวะย่อบ้างหรือเปล่านะครับถ้าเขาย่อลงมานะครับแล้วย่อไม่หลุดบริเวณ หนึ่งร้อยสี่จุดแปด นะครับอาจจะมีแรงซื้อส่งราคากลับขึ้นไปอีกนะฮะเรียกง่ายๆว่าอาจจะเป็นการย่อย่อเพื่อเพื่อมีแรงซื้อในการส่งเฉยๆนะฮะหรือว่าย่อเพื่อให้มีแรงผ่อนคลายในการไปต่อนะฮะเพราะนั้นก็มีความประเมินว่าวันนี้ดอลลาร์ดูเหมือนจะขึ้นต่อได้นะครับเพราะนั้นท่านใดที่เทรดอะไรก็ตามที่ตรงข้ามกับดอลลาร์ต้องระวังนิดนึงนะฮะต้องระวังนิดนึงนะฮะกลับไปดูในส่วนของตัวทองคำกันครับให้ time frame day ใน daily chart เนี่ยนั่นคุณจะเห็นว่าราคาทองคำยังคงปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องนะฮะแล้วก็มีการปิดในแดนบวกทุกวันเลยนะฮะเราอาจจะใช้ <coughs> รูปแบบหรือว่าทฤษฎีในตัวนี้เพื่อประกบได้นะครับเพราะทองคำเนี่ยปิด day บวกทุกวันวันไหนก็ตามที่เริ่มกลับมาปิดในแดนลบวันนั้นนะครับจะเริ่มเข้าสู่การชะลอนะครับซึ่งปัจจุบันนี้เรายังไม่เห็นนะฮะเรายังไม่เห็นแสดงว่ายังคงขึ้นต่อได้นะครับแต่ว่าอาจจะต้องระวังแรงชะลอบ้างเพราะเมื่อวานนี้นะครับมีการไปทิ้งไส้ด้านบนเอาไว้บริเวณหกสิบห้านะครับซึ่งวันนี้ก็เลยเป็นจุดท้าทายว่าไอ้หกสิบห้าเนี่ยจะผ่านไหมถ้าไม่ผ่านนะฮะไม่เป็นไรนะฮะแต่ถ้าไม่ผ่านแล้วหลุดมาปิดต่ำกว่าห้าสิบด้วยนะฮะหรือบริเวณตรงสี่สิบห้าด้วยนะครับอันนี้ไม่ดีนะฮะก็จะเริ่มเข้าสู่รอบของการชะลอตัวนะครับเขาบอกว่าเวลาขึ้นเนี่ยราคาขึ้นปุ๊บ อาจจะขึ้นต่อเนื่องก็ได้ จนกว่าราคาจะเริ่มส่งสัญญาณนั่นคือเริ่มมีการลงมาทำ low ในช่วงสั้น หรือเริ่มกลับมาปิดแดนลบนะครับ ราคาก็อาจจะเข้าสู่รอบชะลอตัวนะครับ ซึ่งเคสอย่างเงี้ยก็จะเป็นสัญญาณหนึ่งที่จะบอกว่าเฮ้ยราคาวิ่งมาถึงช่วงตรงนี้แล้วเนี่ยเราอาจจะไม่จำเป็นต้องรีบนะ แต่ให้รอดูหาจุดที่มันเป็นสถานีพักตามทางในการเข้าไปซ้อนช้อนซื้อได้นะครับ ซึ่งเราก็ต้องไปดูกันต่อว่าจะเป็นอย่างไรหรือสถานีไหนดีนะฮะ เรามาดู time frame สี่ชั่วโมงครับนักลงทุนจะเห็นว่า <coughs> ใน time frame สี่ชั่วโมงเนี่ย เนื่องจากว่าราคาปัจจุบันนี้นะครับ คือเขาทำ new high อย่างต่อเนื่อง เพราะนั้นการที่เราจะใช้ทฤษฎีเดิมๆที่จะบอกว่าเฮ้ยเรามาดูแนวต้าน พี โอ ไอ ด้านซ้ายมือว่าอยู่ตรงไหนบ้าง มีตรงไหนบ้างนะฮะ ที่จะเป็นตัวให้จับเนี่ย ปัจจุบันนี้ไม่มีนะครับ เพราะว่าราคามี all time high เนี่ย โดยทั่วไปเวลาลักษณะของราคาที่ all time high ลักษณะนี้นะฮะ เราก็จะใช้ Fibonacci นะครับ เข้ามาช่วยจับ อย่างเช่น เราก็จะกาง Fibo ขึ้นมาจับแนวหรือจับระยะนะครับว่าระยะจากนี้เป็นต้นไปเนี่ย ราคาจะมีโอกาสในการขึ้น test บริเวณแนวต้านตรงจุดไหนบ้างนะครับ
อ๋อคือเขาทำมาแล้ว
ซึ่งแนวต้านระยะเมื่อวานนี้นะครับ บริเวณโซน หนึ่งร้อย
ใช่ใช่
สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ฮะ ก็จะอยู่ในระยะ range ประมาณช่วง หกสิบ ถึงประมาณ เจ็ดสิบ พอดีเลยนะฮะ เพราะนั้นก็ถือว่าเมื่อวานนี้ได้ไปใช้บริเวณ Fibo แนวต้านสำคัญมาแล้วนะฮะ เพราะนั้นจุดที่สำคัญในวันนี้คือ <coughs> ราคาใน time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยที่มีการย่อลงไปเพื่อเติมพลังมาแล้วเนี่ย วันนี้จำเป็นที่จะต้องเบรกแนวต้านเดิมขึ้นไปนะครับ ถ้าราคามีการส่งเบรกแนวต้านเดิมบริเวณ หกสิบห้า ขึ้นไปเมื่อไหร่นะฮะ ก็จะเริ่ม confirm แนวโน้มหรือว่าเกิด บี โอ เอส ต่อนะครับ ก็จะ confirm trend ต่อนะฮะ แต่ถ้าเกิดวันนี้นะฮะไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะ แต่ในทางกลับกันนั่นคือ
ครับพี่
ชนบริเวณ หกสิบ แล้วไม่ผ่านนะครับ
ครับ
แล้วย่อลงมาเนี่ย ในทางกลับกันคือวันนี้จะเริ่ม confirm สัญญาณชะลอตัวนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวเราต้องดูกันต่อว่าตลาดในวันนี้นะครับจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ ซึ่งเราก็จะมีทางเลือกอยู่สองทางแล้วว่า เฮ้ย วันนี้ถ้าทะลุไปอ่ะไปต่อนะ เป้าถัดไปคือบริเวณ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า นะ แต่ถ้าเกิดวันนี้ไม่ทะลุจะ confirm แล้วว่าอาจจะชะลอ ทีนี้โซนในการช้อปปิ้งเราก็ต้องไปเลือกแล้วว่าอ่ะเราจะไปช้อปปิ้งตรงจุดที่มันเป็นจุด breakout หรือเปล่า ที่มีลักษณะของตัว demand ซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ บริเวณ ยี่สิบ กว่าๆนะฮะ หรือเราอาจจะไปเอา โอ บี ที่เป็นสวิงส่งเบรกเลยไหมอย่างเงี้ย บริเวณโซน สองพัน อย่างเงี้ยนะฮะ ก็จะเป็น สอง จุดที่เป็นแนวต้านระยะกลาง time frame สี่ชั่วโมงนะฮะ ที่เป็นจุดที่รอนักลงทุนอยู่นะฮะ ซึ่งแต่ว่าเรายังไม่ทราบว่าตอนนี้ตลาดเขาจะไปต่อเลยไหม หรือว่าเขาจะลงมารับเราก่อนนะฮะ เพราะนั้นอันนี้ก็จะเป็นสถานีที่เราจะ mark up ไว้เป็นภาพระยะไกลๆนะฮะ เราไปดู time frame ชั่วโมงต่อครับ ตลาดเมื่อวานนี้มีการย่อลงมาแล้วก็มีการหลุดแนวรับระยะสั้นลงมานะฮะทำให้ sentiment โดยรวมตอนนี้ time frame ชั่วโมงเนี่ยกำลังเข้าสู่การพักตัวหรือว่ารอบของการชะลอตัวนะครับ ซึ่ง เขามีสวิงสั้นๆนะครับที่ rebound ขึ้นไป test บริเวณจุดเบรกแล้วเมื่อเช้านี้นะครับเมื่อช่วงประมาณสัก สิบเอ็ดโมงหรือเที่ยงเนี่ย ราคามีการ rebound ไปชน หกสิบ นะฮะซึ่งเป็นหัว โอ บี เดิมข้างบนนะครับเราไม่ผ่านนะฮะซึ่งจุดตรงนี้เป็นจุดที่ท้าทายมากนะครับเราอาจจะ mark บริเวณ low เมื่อเช้าที่ระดับประมาณโซน สี่สิบหก เอาไว้นะครับถ้าบ่ายนี้นะครับหรือว่ากลางคืนนี้ราคามีการราคาใดก็ตามที่ลงต่ำกว่า สี่สิบหก นะครับ ชุดตรงนี้จะกลายเป็นรูปแบบการเกิดลักษณะของ lower high ลงมานะครับเพราะนั้นเราอาจจะได้ชุดเส้นลักษณะของตัวเส้น speed line เส้นหนึ่งนะครับที่เป็นลักษณะของตัว downtrend หรือว่าเป็นรอบของการพักตัวในช่วงสั้นนะฮะซึ่งนักทุนหลายท่านเนี่ยที่ปิดไปแล้วเนี่ยอาจจะต้องอาจจะอยากรอสัญญาณนี้นะครับซึ่งวิทยากรประเมินว่าถ้าวันนี้นะฮะมีราคาใดก็ตามที่ส่งหลุด สี่สิบหก ลงมานะครับอาจจะเริ่ม confirm แล้วว่าอาจจะเข้าสู่รอบของการชะลอตัวนะฮะทีนี้ก็จะมีคำถามว่าอ้าวแล้วถ้าถ้าราคาชะลอตัวจริงๆเนี่ย <coughs> เราจะไปซื้อได้ตรงจุดจุดไหน low เดิมตรงนี้ได้หรือเปล่านะครับเมื่อเราย้อนกลับไปดูเนี่ยบริเวณตรง low เมื่อคืนนี้ที่ระดับ ยี่สิบแปด นะฮะก็จะเป็นจุดจุดหนึ่งฮะที่ราคาเนี่ยไปชนลักษณะของตัว เอฟ วี จี มานะครับแล้วก็ไม่ผ่านนะครับปัจจุบันนี้ได้สร้าง liquidity ไว้หมายความว่าถ้าลงอีกรอบนึงเนี่ยจะมีโอกาสค่อนข้างมากนะครับที่จะส่งราคาเบรกลงไปเลยนะครับเพราะนั้นวิทยากรแนะนำว่าให้เลี่ยงแนว ยี่สิบแปดถึงสามสิบ ไปก่อนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดจะรับจริงๆเนี่ยให้ไปรอ โอ บี หัวเสาเลยนะฮะที่ระดับประมาณ สองพันสองร้อยยี่สิบสอง ถึง สองพันสองร้อยสิบเจ็ด เหรียญนะฮะจะเป็นจุดสถานีที่หนึ่งที่นักลงทุนสามารถพิจารณาในการเข้าซื้อได้นะครับอีกจุดหนึ่งนะครับจะอยู่บริเวณระดับนะครับที่เป็นลักษณะของตัว demand zone ใน time frame เล็กนะฮะจะอยู่บริเวณโซน สองพัน นะฮะ สองร้อยแปด และ สองพันสองร้อยสอง นะครับซึ่งเป็นสวิงส่งเบรกขึ้นมานะครับเพราะนั้นก็จะเป็นสองจุดที่เราจะใช้ในการเข้าซื้อได้ถ้าราคามีการย่อลงมานะครับเช่นเดียวกันกับนักทุนที่อาจจะมีสถานะ short หรือจะ sell ไว้นะครับก่อนหน้าในช่วงของวันพฤหัสเนี่ยตอนนี้ตลาดมันอาจจะเริ่มส่งกลิ่นไอในการชะลอบ้างนะฮะถ้าเขาชะลอจริงโดยการ confirm หลุด สี่สิบหก ลงมานะครับอย่างที่วิทยากรคุยไว้นะฮะก็อาจจะเป็นไปได้ที่เขาอาจจะให้โอกาสเรานะฮะในการที่เราจะปิดสถานะ sell นะครับวิทยากรแนะนำว่าถ้าลงมาหาบริเวณโซนจุด A หรือจุด B เนี่ยก็ให้ทำการลด sell นะเพราะเทรนใหญ่ยังขึ้นอยู่นะฮะเขาก็อาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะลงมาสะสมพลังก่อนที่จะ breakout ไปต่อก็ได้นะครับเพราะนั้นเราใช้จุดจุดนี้ในการปิด sell หรือว่าเข้าช้อนซื้อสะสมกันนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นภาพใน time frame ระยะกลางประมาณหนึ่งชั่วโมงนะฮะเรามาดูภาพ สิบห้า นาทีที่เป็น time frame สั้นนะครับเราก็จะเห็นโครงสร้างมากยิ่งขึ้นว่าในช่วงของเมื่อวานนี้นะครับราคามีการพยายามไต่ ลักษณะของเทรนระยะสั้นขึ้นไปนะครับ แล้วก็มีการเกิดลักษณะการหลุดแนวโน้มระยะสั้นลงมาพร้อมสร้างสวิงไว้หนึ่งสวิงนะฮะปัจจุบันเนี่ยมีการ rebound ขึ้นมา react นะครับบริเวณโซนจุดที่เป็นแนวต้านเดิมแล้วไม่ผ่านนะครับ ชุดตรงนี้เราจะบอกว่าเป็นลักษณะของ bearish คิว เอ็ม ก็ได้นะครับเขามีการขึ้นมา test bearish คิว เอ็ม และ โอ บี หัวเสานะครับ ตอนนั้นก็ต้องมาติดตามกันต่อว่าจะหลุดไหมนะครับ เราอาจจะใช้นิยามในลักษณะของการตีเส้น speed line ระยะสั้นขึ้นมาเพื่อช่วยในการมองหรือเป็นเป้าสายตานะครับ ถ้าบ่ายนี้นะครับราคามีการหลุดบริเวณโซนเส้น speed line ตรงนี้ลงไปนะครับ พร้อมกับ confirm ด้วยการหลุดเส้นเทรนก็จะเริ่ม confirm แนวโน้มการชะลอตัวทันทีนะฮะด้วยก่อนแนะนำว่าจุดจุดนี้อาจจะพออาจจะพอสวนได้นะฮะอาจจะพอสวนได้ เพราะเราเริ่มเห็น พี โอ ไอ ด้านบนเรามี pattern นะครับ เราเรียกว่าเป็นการสวนตาม pattern นะ แต่ว่าเน้นย้ำนะครับเทรนหลักยังขึ้นอยู่นะฮะ แต่ว่ามี pattern มาทางซ้ายมือเนี่ย เราอาจจะพอใช้ pattern ชุดเนี้ยในการเล่นเล่นสวนได้ แต่ว่าต้องตั้ง stop loss ที่ไม่ไกลนะฮะ ยกตัวอย่างเช่น สมมติวันนี้เราอยากเล่นสวนเนี่ยเราอาจจะใช้จังหวะ rebound ขึ้นไปชน พี โอ ไอ ด้านบน หรือว่า โอ บี หรือว่า คิว เอ็ม ด้านบนอีกทีหนึ่งนะฮะ ขึ้นที่ระดับประมาณโซนสัก หกสิบ ถึงประมาณ หกสิบห้า ถ้าชนไม่ผ่านเนี่ย อาจจะเปิด sell ระยะสั้นลงมาแล้วตั้ง stop loss ตั้ง stop loss นะฮะ เหนือบริเวณ high เดิมไปนิดนึงอาจจะประมาณสัก หกสิบเจ็ด ก็ได้นะฮะ ในการทำ sell ลงมานะครับ ถ้าทะลุ หกสิบเจ็ด เราก็มอบตัว แต่ถ้าเกิดไม่ทะลุนะฮะ เราก็ run trend ต่อมาเรื่อยๆนะฮะ ถ้าหลุด สี่สิบหก เนี่ย ก็จะเป็นจุด confirm และอาจจะล็อกหน้าทุนไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ run ไปดูบริเวณตรง low เดิม ยี่สิบแปด นะครับ หรือบริเวณ พี โอ ไอ ด้านล่างนะครับ บริเวณโซน ยี่สิบ ก็ได้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นชุดจุดหนึ่งที่น่าสนใจ ถ้าถ้าวันนี้หลุด speed line จริงๆนะฮะ หรือขึ้นไปชนบริเวณ หกสิบถึงหกสิบห้า ไม่ผ่านนะฮะ อาจจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นก็เป็นไปได้นะครับ เพราะนั้นนักลงทุนที่เป็น time frame ระยะสั้นหรือ scalp เนี่ย เราอาจจะใช้ชุดนี้ในการเล่นตาม pattern ได้นะครับ ถ้าถ้าแพ้นะครับ เต็มที่ก็แค่มอบตัวนะฮะ มอบตัวนะฮะ เดี๋ยวเราก็เล่นประมาณนี้นะฮะ ก็สามารถทำได้นะครับ โดยสรุปนะครับสำหรับทองคำเนี่ย ถ้าเป็นนักลงทุนที่ trading เชิงกลยุทธ์นะฮะ ตามเทรนนะฮะ เราก็ไปรอจังหวะที่ราคามีการย่อลงมาแล้วไปเก็บบริเวณด้านล่าง สอง จุดกันนะฮะ จุดที่ หนึ่ง รับสั้นหรือจุดรับสำคัญนะ แล้วแต่ความชอบนะฮะ อันที่สองนะครับ ถ้าเราเป็นสาย scalp เนี่ยเล่นตาม pattern เล่นตามกลยุทธ์ที่เห็นนะฮะ วันนี้ทางซ้ายมือเริ่มมีรูปแบบแล้วนะครับ เราก็อาจจะใช้รูปแบบนี้ในการเล่น scalp ไปก่อนได้นะครับ โดยการเปิด sell ลงมาแล้วตั้ง stop loss เหนือ high นะฮะ แล้วก็ไปรอปิดบริเวณโซนเป้าหมายด้านล่างกันนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น target สอง target นะครับสำหรับในส่วนของตัว Gold Spot Price นะครับสำหรับในส่วนของตัวทองคำแท่งครับ พระเอกของทองแท่งตอนนี้ต้องยกให้เงินบาทเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้เงินบาทขึ้นมาค่อนข้างแรง แล้วก็ทะลุทะลวงแนวต้านมากเลยนะฮะ โดยเงินบาทวันนี้ขึ้นมา สามสิบหกจุดหกหก แล้วนะฮะ ซึ่งขึ้นมาค่อนข้างแรง แล้วก็เป็นการขึ้นมาแล้วเบรกบริเวณตรงหัวสวิงตรงนี้ชุดนี้ด้วยนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้วิทยากรเคยคุยกับนักลงทุนไปว่าบริเวณ สามสิบห กจุดหก และบริเวณ สามสิบหกจุดหกห้า ถึง หกสิบ ตรงนี้ไม่น่าเบรกนะฮะ แต่ปัจจุบันนี้ขึ้นมา หกสิบหก แล้วนะครับ ซึ่งเป็นการ break swing ชุดนี้ของวิทยากรนะครับแนวต้านถัดไปของเงินบาทเนี่ยจะอยู่บริเวณตรง สามสิบหกจุดเก้าแปด นะฮะ ถึงบริเวณตรง สามสิบเจ็ดจุดหนึ่ง ทันทีเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นต้องมาดูว่า Time Frame Day วันนี้เนี่ย จะสามารถปิดเหนือ สามสิบหกจุดหก ได้ไหม ถ้าปิดเหนือได้นะครับ ภาพรวมอาจจะมีการเข้าไปตีด่านถัดไปบริเวณ สามสิบเจ็ด นะฮะ แต่ถ้าวันนี้ปิดเหนือไม่ได้แล้วกลับมาปิดในแดนลบนะครับ โดยมีจุด mark นะครับบริเวณตรง สามสิบหกจุดห้า นะฮะ ถ้าปิดต่ำวันนี้นะครับ ภาพรวมเงินบาทจะ confirm การชะลอตัวนะฮะ โดยจะมีเป้าหมายบริเวณตรง สามสิบห้าจุดแปดเจ็ด นะฮะ ซึ่งเดี๋ยวต้องดูกันต่อว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะ อันนี้อันนี้ยังไม่ชัดมาก แต่ว่าโดยภาพรวมยังคงขึ้นได้อยู่นะฮะ ยังคงขึ้นได้อยู่ กลับมาที่ในส่วนของตัวทองแท่งครับ ถ้าเราดูระยะทองแท่งจริงนะฮะ ปัจจุบันนี้ได้ทำ all time high เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าชุดในการสวิงเนี่ย ปัจจุบันนี้ขึ้นมาบริเวณตรงนะฮะ สามหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบ เมื่อเช้าที่ทำ high ไว้นะฮะ ถ้าเราวัดระยะจากฟิโบนัชชีนะครับ จะเห็นว่าปัจจุบันเนี้ย ได้ขึ้นมาเกินระยะฟิโบแล้วนะครับ ฟิโบถัดไปจะอยู่บริเวณโซนใกล้ๆ สี่หมื่น นะฮะ ซึ่งก็จะเป็นจุดหนึ่งที่มีโอกาสนะครับที่อาจจะไปฮิตก็ได้นะฮะ ซึ่งวิทยากรก็ประเมินอยู่เหมือนกันว่าจะถึงหรือเปล่านะฮะ ถ้าเกิดเราดูในชุดของที่มีการเบรกขึ้นมานะครับ จริงๆแล้ว target group ของเขาเนี่ยอยู่ประมาณโซนใกล้ๆ สามหมื่นแปดพันหกร้อย ถึง เจ็ดร้อย แค่นั้นเองนะครับ แต่ปัจจุบันนี้เบรกขึ้นมาค่อนข้างที่จะเกินแนวแล้วนะฮะ เพราะนั้นเราอาจจะดูที step ถัดไปครับ วิทยากรประเมินแนวต้านวันนี้นะครับ จะอยู่บริเวณตรงนะฮะ สามหมื่นเก้าพันสองร้อย นะครับ ถึงบริเวณตรง สามหมื่นเก้าพันสามร้อยห้าสิบ นะฮะ ซึ่งถ้าเกิดว่าพยายาม rebound แล้วไม่ผ่านนะครับ อาจจะเป็นจุดจุดหนึ่งที่อาจจะเป็นจุด spark หรืออาจจะย่อลงมาได้นะครับ ปัจจุบันนี้ Final Swing ของตัวทองแท่งยกขึ้นมาแล้วนะครับ เป็นบริเวณ สามหมื่นแปดพันห้าร้อย นะฮะ ถ้าราคายังคงเล่นลักษณะของการ swing up ขึ้นต่อนะครับ แล้วไม่ต่ำกว่า สามหมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับ ราคายังคงขึ้นได้เรื่อยๆอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่ลงต่ำกว่า สามหมื่นแปดพันห้าร้อย เมื่อนั้นจะเริ่มจบรอบการขึ้นระยะสั้นทันทีนะครับ เพราะนั้นกลยุทธ์ในการลงทุนวันนี้อาจจะเป็นลักษณะของการลงซื้อขึ้นขายครับ แนวรับวันนี้ สามหมื่นแปดพันหกร้อยแปดสิบ นะฮะ ถึงบริเวณตรง สามหมื่นแปดพัน นะฮะ ห้าร้อยห้าสิบ นะครับ และแนวต้านนะครับ บริเวณตรง สามหมื่นเก้าพันสองร้อย นะฮะ ถึงบริเวณตรง สามหมื่นเก้าพันสามร้อยห้าสิบ นะฮะ จะเป็นแนวต้านวันนี้นะครับ ก็ใช้กรอบนี้ในการสวิงไปก่อนครับ ลงซื้อขึ้นขายนะฮะ ในกรอบดังกล่าวนะฮะ ท่านใดที่ซื้อตามเนี่ยตั้ง stop loss นะครับ หากราคาต่ำกว่า สามหมื่นแปดพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับ จำเป็นที่จะต้อง stop loss ไปก่อนนะครับ เพราะว่าปัจจุบันนี้ยังอยู่ในจุดที่ค่อนข้างเสี่ยงนะครับ เพราะนั้นเราก็เล่นแบบปลอดภัยคือซื้อแล้วมี stop loss แล้วกันนะฮะ อันนี้ก็เป็นภาพรวมๆในส่วนของการเทรดวันนี้ครับ ก็อย่าลืมครับในเชิงของการเทรดเนี่ยมันไม่มีอะไรที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันมีจุดที่เรา confirm พยายามดูจุด confirm ของเราว่าเฮ้ยจุดนี้ confirm หรือเปล่า สัญญาณโดยภาพรวมมันหลุดตรงนี้ไหม มัน confirm ด้วยการเบรกตรงนี้หรือเปล่านะครับ เราใช้จุดพวกนี้ในการทำระบบเทรดกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้พี่กรณ์ขอให้นักลงทุนลองเอาแผนนี้ไปปรับใช้ในการเทรดระวังเป็นยิ่งว่าท่านจะโชคดีและมีกำไรทุกคนครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ